เอาละครับคราวนี้มาดูบรรยากาศ วันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบ 123 ปีนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเราคุณธีรวัฒน์ศรีวิไลเนี่ย จะรายงานบรรยากาศให้ทราบนะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณศักดิ์ทีคุณพุทธรัตน์ครับ
ครับบรรยากาศที่กระทรวงตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศตั้งแต่เช้านะครับก็จะเริ่มมีการถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 61 รูปนะครับหลังจากนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวงพระพุทธรูปประจำกระทรวงนะครับสักการะพระภูมิแล้วก็ ทำพิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ โดยบรรยากาศในงานตอนนี้นะครับผู้ที่มาร่วมงานส่วนใหญ่นะครับก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีม่วงเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ครับ
และสำหรับ หลังจากนี้นะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับจะทำการ เปิดพิพิธภัณฑ์กระทรวงศึกษาธิการ ที่บริเวณชั้นล่างอาคารราชวัลลภครับ
ครับ
หลังจากนั้นเวลาประมาณ 10:30 น.นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะเดินทางไปที่หอประชุมรัฐสภาครับเพื่อทำการ เปิดวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ 123 ปีอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
พร้อมมอบเข็มเสมาคุณูปการและประกาศเกียรติคุณบัตร แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 87 รายครับ
ครับ
และจากนั้นในช่วงบ่ายก็จะมีการ จัดเวทีเสวนาวิชาการนะครับเรื่องการปฏิรูปการศึกษาสู่การพัฒนามนุษย์อย่างยั่งยืน
ครับ
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศและกิจกรรมภายในงานที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ครับครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยนะครับก็รบกวนคุณธีรวัฒน์รายงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับคุณธีรวัฒน์ศรีวิไลนะครับผู้สื่อข่าวที่ไปประจำอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ตอนนี้เกาะติดสถานการณ์ที่จัดงานครบรอบ 123 ปีนะครับวันที่1วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2518 เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการมีอายุครบรอบ 123 ปีครับ